โอ้โห โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย เอเซก พาราส โอ้โห เออเลอร์ อะไรอ่ะ โอ้ โอ้โห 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 อะไรวะเนี่ย เบาเสียงแป๊บนึง หนวกหูนะฮะ อะไรอ่ะ รูปภาพอย่างนั้นเหรอ เคบับ ทาร์เก็ต เวสต์แลนด์ เอเซก พาราดิส อาบัน แล้วก็อะไรไม่รู้ มันมีความหมายอะไรอย่างนั้นนะ หน้าหนวกหูนะ ประตูเนี่ย มันเป็นชื่อ แล้วยังไงต่อ เราจะใช้ hint แล้วกันเนาะ player list นะ 999999 นี่คืออะไร 1 2 3 4 5 9 5 ตัว มันจะง่ายอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ โยนลงไป checking ไม่น่าใช่ปะ ไม่ใช่นะฮะ แล้ว player list นี่คืออะไร รายชื่อผู้เล่นอย่างนั้นเหรอ หน้าหนี อะไรวะ list ของผู้เล่นอย่างนั้นเหรอ ก็มีผมคนเดียว glitch glitch แปลว่าอะไร คำว่า glitch แปลว่าความผิดพลาดหรือความบกพร่อง บกพร่องงั้นอย่างนั้นเหรอ มันเกี่ยวข้องอะไรกับด่านเก่าๆปะ ด่านนี้มีอะไรไหม ไม่มี เข้าใจละ player list ของมันคืออะไร มาตรงนี้นะฮะ แล้วให้เรากดแท็บครับ Westland 3 นี่ไง 3 นะฮะ 3 3 4 2 4 3 3 4 2 4 น่าจะไม่มีอะไร 9 9 9 9 3 3 4 2 4 เข้าใจละ โอ้ หนวกหูมากเลย Checking ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ 3 3 4 2 4 เหรอ ถอยหลังแล้วกัน 4 2 4 3 3 เอ้า ยังไม่ใช่อีกเหรอ แล้วมันอะไรอ่ะ อ๋อ 9 โอ้โห อ่านไป3ได้ไงวะน่ะ 9 3 4 2 4 Checking น่าจะได้แล้วนะ โอเค รู 22 เปิดแล้ว 43 6F 64 65 นี่คืออะไร 1 0 1 0 มันเป็น 0101 อ่ะ โอ้โห อันนี้ต้องไป Google จริงเหรอเนี่ย 1 0 0 0 0 อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ เขาว่า 3 4 7 3 4 เป็นเลขฐาน2 นี่ผมไม่รู้จริง มันเป็นเลขฐาน2 อันนี้ผมไม่รู้จริง ยาก อันนี้ยาก ต้องเป็นคนที่เรียนไอ้เนี่ย เป็นเลขฐานถึงจะได้ Biotrope นี่คืออะไร F3 B เท่าไหร่ มี B ด้วยเหรอ B เป็น 0 แล้วไงต่อ กด F3 แล้ว B เป็น 0 คำบ้าให้ ฉันไม่รู้อะไรเลย ต้องรอด้วยนะ อ๋อ Swampland Swampland เดี๋ยวผมขอหา Swampland ID ก่อน อย่างนั้นเหรอ รหัสตัวเดียวเนี่ย ไม่น่าใช่ เพราะมันเป็นเลข 5 ตัว Are you sure? โอเค Mushroom Land 14 Swampland 6 Ice Mountain 13 4 6 13 โอเค Checking ต้องเรียงตามไบโอมด้วยนะ Gem Puzzle อะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่คืออะไร อันไหนมันต่างไปอย่างนั้นเหรอ ถ้าดูจากตรงนี้ 1 คือ blue 2 คือ red 3 คือ empty 4 คือเหลือง yellow 5 คือสีเขียวมะนาว 6 คือ light gray 7 คือส้ม 8 คือสีม่วง ไม่ใช่สีม่วง สีมาเจนต้า 9 คือสี light blue ถ้าดูจากตรงนี้ 2 อยู่ถูกที่ เริ่มมาผิดเลยก็คือ 3 3 6 1 4 9 5 8คืออะไรเนาะ มันมีความสำคัญอะไรอย่างนั้นเหรอ ต่อจากนี้ไปเราจะเริ่มพึ่งหินแล้วนะครับ คืออะไร มันเลื่อนขึ้นได้งั้นเหรอ เลื่อนนี้ขึ้น 9 8 5 4 1 9 8 5 4 1 เช็คกิ้งได้ละ โอเค merge นี่คืออะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย อะไรอย่างนั้นเหรอ อยู่ดีๆก็หายคืออะไร โอเค เอาใหม่ มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่มันหายไป ใช่ มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่มันหายไปนะครับ 3 1 1 5 3 3เฮ้ย มาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า อ๋อ แล้วมันคืออะไร มันเหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ใช่สักอันปะ 4งั้นเหรอ ฮะ อ๋อ มันคือมันเป็นเรียงเป็นเลขอย่างนั้นเหรอ 4อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ 25 สุดท้าย 43 แน่ๆ 43725 ให้เดา อ๋อ แล้วมันเป็นตัวเลขยังไงไม่เข้าใจ 43025 โอเค โอเค โยนลงไปเลย Checking โอเค เปิดแล้ว เป็นแมป The Code ที่สุดยอดมาก Draw รูปวาดอย่างนั้นเหรอ ภาพที่1 ชาร์ป 5 2 ตาย กับหัว 1ถ้าดูจากตรงนี้ ฟ้า มันเป็นเลข3อันนี้ตายน่าจะเป็นเลข0อันนี้กี่โมงเนี่ย บ่ายโมงหรือว่าบ่ายสอง น่าจะเป็น2อันนี้กับหัว ชี้ลงมาข้างล่างโค้งกับ จำอย่างนั้นเหรอ คุณจำพวกนี้ได้ไหม จำชื่อด่านพวกนี้ได้ไหม นั่นแหละ ไอ้เลขนี่แหละมันจะเป็นรหัส คิดเหมือนผมไหม ผมคิดว่าไอ้เลขพวกนี้คือรหัส จำ เดทนี่คือไหน84621คือหวยมันลงแบบนี้แล้วอ่ะ เป็นชื่อด่านพอดีเลยอ่ะ เช็คกิ้ง เปิดแล้วว่าแล้วนี่ไง นี่ฮะ จำก็8เนี่ย เดทก็4 time ก็6 return เนี่ย return คือ2แล้วก็ first ก็คืออันแรก เดจาวูงั้นเหรอ โอ้นี่อะไรเนี่ย ฮะ เดจาวูนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดจาวูนี่คืออะไรเนี่ย หน้านี้โคเด นี่มันอะไร เราไปเอาคำใบ้ก่อนดีกว่า ไม่เป็นไรฮะคำใบ้ก็อีกอันก็ไม่ว่ากัน ไฟดับหารไฟติดเท่าไหร่ มันมีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย5 10 15 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50แล้วก็51 52 53 54 55เฮ้ยไฟที่มันติดมีทั้งหมด8 51 52 53 4 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 65หาร8งั้นเหรอ ไม่น่าใช่เฮ้ยตรงนี้ไม่ติด ถ้านับตรงที่ไฟติดปุ๊บ มันจะเป็นเลข6เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่จริงด้วย เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย อันนี้เป็นเลข0ปะ โอเคตรงกลางไม่มีเป็นเลข0นะฮะตรงนี้ โอเคตรงนี้เป็นเลข8โอเคฝั่งนี้ไม่ติดเลย แต่ข้างบนติด โอเคตรงนี้เลข7โอเคเลข1โอเคได้แล้วฮะ60871 checking แต่นี่ก็ไม่มีชื่อนี่คืออะไรเนี่ย มีวงจรนะฮะ redstone ซึ่ง มันจะพาเราไปไหนงั้นเหรอ ไฟตรงนี้ติด ว้า อันนี้เป็น redstone ต่อมา โอเคถ้าเราลองไปทางนี้ มันจะไปหาโผล่อะไรอย่างนั้นเหรอเราจะเจออะไรอย่างนั้นเหรอโอ้นี่อะไรเนี่ย เจอนี่พุ่งขึ้น คืออะไรวะ ฮะ อ๋อเหมือนเราต้องโดดขึ้นมาใช่ปะ โอเค อันนี้มัน ปั๊มหิน cobblestone ไม่ใช่เหรอ อันนี้มันเครื่องปั๊มหินไม่ใช่เหรอ เครื่องปั๊มหิน cobblestone โอเคเรากลับไม่ได้เพราะฉะนั้น เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง มันผมเห็นอะไรบางอย่างเมื่อกี้มันเป็นเลขมันให้เราออกมาข้างนอกแบบนี้หมายความว่าไงมันต้องมีอะไรแฝงแน่ๆ52อะไรเนี่ย52712โอเค52712โยนลงไปเลยใช่จริงใช่ใช่จริงด้วย นี่ไงสายตาผมไม่พลาดเปิดมาแล้วครับด่านที่19 Retrospect นี่คืออะไร อะไรเนี่ย อ๋อ อ้าวแล้วจะไปยังไง มีทางไปตรงนู้นด้วยนะ แต่ปัญหาคือเราไปยังไงอะ โอ้ มีทางนี้ มีทางนี้ โอ้ โอเค ต้องวิ่ง เออ นี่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  มีทางนี้ อุ๊ย หา โอ้ พร้อมกิน ลาวา อะไรเนี่ยฮะ ไปไปมามานี่คืออะไรเนี่ย โอ้ มีทาง โอ้ อ๋อ มันกลับมาทางตรงนี้ว่ะ โอเค เข้าใจละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตาย 4 โอเค ถ้าเรากลับไปทางตรงนั้นมันจะไปเจออันไหนบ้าง 2 4 2 โอเค ต้องสังเกตดีๆด้วยนะ เฮ้ย นั่นรถไฟงั้นเหรอ อ๋อ โอเค โอเค เราต้องไปดูตรงไหนบ้าง ขอโค้ดไอ้คำใบ้หน่อย เช็คให้แน่ใจเฉยว่าต้องไปดูตรงไหนบ้าง Change Retrospect Lightning 9 อยู่ไหน ตรงไหนวะ ไอ้ปุ่มข้างล่างนู่นวะ 4 เมื่อกี้ 9 เป็น 4 29 เมื่อกี้เป็น 2 16 อยู่ในเอ่ย นี่เจอละเจอละเจอละ 2 ข้างล่างน่าจะมีอีก 5 แล้วก็ 0 ก็คือ 4 4 2 2 5 4 โยนลงไปเลย เช็คกิ้ง โอเค สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วครับ last นี่คืออะไร อุ้ย คิดไปเองละ อู้ ว้าว โอ้ โอ้ย โอ้ย monster เพียบเลย โอ้ย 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 อะไรเนี่ย อันนี้กลับมา โอเค เสียงดังไปแป๊บนึง อยู่ดีก็ให้ไปสู้กับ monster นี่คืออะไรเนี่ย โอ้โห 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 แล้วอ้าว อุ้ย เอ้า มาจากไหนเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า เอ้า แล้วให้เราทำอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ อีแมงมุม โอ้โห โอ้ อ้าว 5เอ๊ะ โอ้โห 2มีความหมายอะไรอย่างนั้นเหรอ โอ้โอ้อ้าว7 7เอ๊ะเดี๋ยวก่อน มันน่าจะมีความหมายอะไรสักอย่างหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นจำนวนคิว3 5 7 9 2โอเคจบ ใช่จำนวนคิวมีผลนะครับเช็คกิ้ง พอละสุดท้ายละ เลิกลา จบเสียที The Code เปิดเถอะ โอเคเปิดแล้ว Opening Ending ว้าวนี่มัน ฟิน ใช้ฮิตไป20ครั้งนะฮะ โคตรโง่เลย Thank you for playing นะฮะขอบคุณที่เล่นเนาะสร้างโดย Jasper DN นะครับ สนุกไหมก็สนุกนะสนุกมากเลย แต่ผมก็โง่เหมือนกัน แล้วทางนี้คืออะไรเอ่ยนี่มันแสงอาทิตย์หรือแมปไม่โหลดก็ไม่รู้แล้วมันจะไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะมีแบบนั่งรถไปบ้างก็ดีนะถ้าไปถึงแล้วไม่มีอะไรนี่คือแบบอันนี้มากเลยนะ เฮ้ยมีอะไรด้วย นี่อะไร Correct is the end indeed อะไรเนี่ย 5 5เท่ากับ e เออใช่5เท่ากับ e แล้วยังไงต่อเพื่ออะไรเนี่ย คือมาเพื่ออะไรเนี่ย ถามจริงโอเคครับผมก็สำหรับ แมปนี้นะฮะ The Code ก็จบไปแล้วนะฮะก็ มีใครที่เป็นแฟนของแมปนี้นะฮะ ก็เดี๋ยว อย่าลืมติดตามต่อไปนะครับเพราะว่าผมจะเอา The Code 2 มาเล่นต่อนะครับเยี่ยมไปเลยนะฮะ สุดยอดมาก นะครับ เป็นหนึ่งในแมปที่ ทรงคุณค่านะฮะต่อผู้เล่นนะฮะเป็นแมปที่ ทำให้ทุกคนได้มารำลึกถึงวันเก่าๆของเกม Minecraft นะครับโอเคครับผมก็ สำหรับ คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวไม่เจอกันใหม่ในแมป The Code 2 นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ